สวัสดีครับอยู่กับชาทูนุบทูโปนะ ตอนนี้ผมก็มาลงดันนะครับ มีคนใช้ผลพระมาแบกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปเกาะสองเลยละกัน ตัดไปตรงช่วงแบบพลิกๆแล้วกัน ตอนนี้ก็กำลังจะไปเกาะสองนะครับ โอ้ยโอ้ยตาย ตอนนี้ก็ตัดมาเกาะสามแล้วนะ มา เกาะสองก็นานแล้ว ใช้เวลาไปเยอะมาก โอ้ตายแน่เลยตายแน่เลย เกือบตาย โอ้โหม้วนแบบลุมกัน เข้ามาเยอะมาก ขอตัดไปตอนเกาะ ตอนนี้ก็มาถึงเกาะสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่น่าทันแล้วนะครับเหลือ40 วินะครับอ๋อทันก็บ้าแล้วนะครับ
แล้วแฟนก็
แค่ ไปเกาะนั้นก็จะ ตายแล้วครับ
เพราะว่าคือเหมือนว่าเขาก็ไป
เสียผลเป็นผลฟรีๆ
ที่ว่าเขาแท้งใช่ไหม แล้วไปผุดมดลูก เออ ก็ต้องขูดแหละอืมอืมอืมแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็เรียบร้อย
โอ้โห บอสสปาวบอสสปาวทำไมจะตายแล้ว
อ๋อก็คือไม่เรียบร้อยแหละพูดง่ายๆอืมอืม
โอ้ ผมขอต่อย
เข้าใจ
ครั้งสุดท้าย
อืม
อีกหนึ่งวิ
พักหน่อยเนาะ
ต่อยต่อยต่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอโทษครับที่ไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวตาหน้ามาลงใหม่
ใช่ จ้า
ไป